ก็เป็นหน้าที่ของ ศิลปินนักร้องเนาะวันนี้ผมก็ได้ทำหน้าที่ผมมาส่งความสุขในช่วงคริสต์มาสช่วงปีใหม่พอดีก็รู้สึกว่าเขาก็
ศิลปิน ค่ะ
happy เราก็ happy ครับ
happy ไหมคะ คืนนี้ฝันดีแล้วเนาะ
จ้า
ต้องถามอีกนิดทำไมต้องเป็นน้องเป็ดด้วยอ่ะ
คือไอ้
แบะอะไรขอชื่อเต็มๆหน่อยสิ
ชื่อจริงๆคือเป็ดแบ่แห่ครับ
แบะแห่
คืออยากให้ผมให้คนได้รับไปเนี่ยมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยไปผลิตลูกมาเป็นจำนวนหนึ่งไม่ได้เยอะมากอะไรแล้วก็แบบแต่ว่าก็เลยว่าไปบอกว่าเป็นลูกเป็ดกันละกันเพราะว่าผมบางครั้งเสียงเหมือนเป็ดตอนเป็นเด็กเดินเหมือนเป็ดเขาให้ฉายาว่าไอ้เป็ดก็มีลูกเป็นเป็ดกันละกัน
อ่า ค่ะ ค่ะ อ๋อ โอ้ยเป็นเป็ดจริงไหมอ่ะ
เป็นเป็ด
นะ
เป็นลูกแล้วก็
<laughs> เป็นเป็ดน่ารักนะคะ
ไม่มีขายนะครับ
เป็น
เราจะแจกเฉพาะแบบอยากแจกก็แจก
เมื่อไหร่โดนใจก็แจก
เมื่อไหร่โดนใจก็แจกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยน่าจะอ่อยสักตัวหนึ่งเนาะ <laughs> ถามอีกนิดนึงแล้วกันค่ะในช่วงเทศกาลวันหยุดยาว
<laughs>
long weekend ค่ะเรามีวิธีการมอบความสุข
จับ ครับ ครับ
ให้กับตัวเองหรือว่าครอบครัวยังไง plan หรือยังว่าจะไปเที่ยวที่ไหนค่ะ
ครับผมการมอบความสุขในหลายๆคนที่แบบอาจจะแบบอยู่ไกลบ้านนะเนาะกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ตามต่างจังหวัดหรือว่าใครที่คุณพ่อคุณแม่อยู่ที่กรุงเทพอยู่แล้วก็อาจจะกินข้าวเย็นกับท่านเล็กๆน้อยๆแค่นี้ท่านก็มีความสุขแล้วในฐานะที่ผมเป็นนักร้องนะครับผมก็อาจจะเป็นในเรื่องของการร้องเพลงเอามามอบความสุขกับทุกๆคนหรือแม้ช่วงปีใหม่ถ้าเกิดมีโอกาสได้กลับบ้านได้กลับไปเชียงใหม่ไปทานข้าวกับพ่อแม่เหมือนกันครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ อ๋อ แอวเหนือ